หล่อทุกคนเลย ไว้รอบหน้ามา ชาวด้อมมาด้วยกันนะครับ น่าจะมี meeting อีกหลายรอบ
ฟางฟางมาไลฟ์สดขายของเห็นแต่ในโทรศัพท์
นิว นิว
เทียบมา
โอเคครับเรามี
ไม่มีการบังแล้ว
เราจะไลฟ์ขายของครับ
โอ้ย
เอาแล้วมีคนหายไปหรอ
เราเรามีจำนวนลงทะเบียนทั้งหมด
มันมีคนหายไปหรอ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหมายเลขนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกด แรนดอมเอาจากในแอปนี่แหละครับ มันจะโชว์เลขขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะอ่านชื่อครับ เดี๋ยวขอดูจำนวนรางวัล
เราจะได้สองคนเลยปะ
มีอะไรบ้างครับ สปอนเซอร์จากแก๊ป
<laughs>
ปูอะไรดีอ่ะ
ถ้าพี่พีเขาจะสปอนจะได้อีก
เออ
คือคิวจะขอแรกใช่ไหม
เดี๋ยว
อยากให้คิวแกะนะเพราะคิวไม่เคยได้ตัวดีซีเลยครับ
พี่มีเว้ย เอาว่า
อะไร
ของพี่เลขาให้พี่เลขา
มีนะคะจะมี
อุ้ยอยากได้ Powerpuff Girl
ตัวไหนดูล่าจังเลย
Powerpuff Girl
เนาะ ไม่มีแล้วอันหนึ่ง
อืม
หายากมาก
มันแพงไง
แน็กชาลีน่าจะมาวันที่สิบเก้านะครับแน็กชาลีน่าจะมาวันที่สิบเก้า
ได้ทุกคนเลยปะล่ะอุ้ยหล่นอีกแล้ว นั่นน่ะสิไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
พี่ปูถ้าพี่ปู
อุ้ยหล่นอีกแล้ว
อุ้ย พี่ปูถ้าพี่ปูไม่รักษาผมยึดแล้วนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ชาวอยู่ในท้องพี่แล้วกันตอนนี้
ใครจะไม่ได้ตัวนี้ตอนนี้แทนผมมา
เราจะจับเป็นอะไรก่อนดีพีท
เราจะจับ
อยากได้อ่ะอยากได้
ให้ผู้อาวุโสไหม
ขอได้ไหม
แม่
แม่
สองสองหนึ่งหกสองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้า
แม่ แม่มากดหน่อย
กดกดกดผู้ชม
ว่าแม่จะให้ใครเป็นผู้โชคดีได้มาลองดึง
ได้ครับ
อืมแจกมากะลอง
นะโมตัสสะ
เอฟได้ไหม
ไปเราท่องสวดมนต์กันก่อนค่ะ
เริ่มเลยนะ
เริ่มเลยค่ะ
เอายัง
ลำดับก็คือสองหนึ่งเก้าถูกไหม
ใช่สองหนึ่งเก้า
อ๋อแม่ต้องกดตรงนี้ใช่ป่ะ ไปแล้วนะ ปึ๋ง
ตึก
เก้าสิบเอ็ด
อุ้ย
เก้าสิบเอ็ดคุณจุฑามาศคุณมาศครับ
สองหนึ่งเก้ากับเก้าสิบเอ็ด
โอเคอยู่
โอ้ยในดวง
โชคดีสุดๆสองหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
จริง
สองเดี๋ยวตามมา แฮกมาเยอะแล้วอ่ะ ยังไงอ่ะ โอ้ย
แกะเลยเหรอ
น่ารัก
แกะเลยค่ะแกะเลย
เปิดมาเป็น
Secret
secret นะ
Secret Secret เชียร์ทุกคน
ไม่สีค่ะสีฟ้า
โอ้
พี่มาโดนสายรองเท้าหาใส่
อันต่อไปเบบี้
เราระวังนะครับ สายสายเชือกรองเท้า
ลองใส่รองเท้าลูกอ่ะ
อันต่อไปนะคะ ยี่สิบ
ยี่สิบ
นี่ไงส่งมาจริงด้วย
สองเก้าหนึ่ง
ยี่สิบคุณนริศลาครับ
อยู่ไหมครับ
ลงดีป่ะครับ
อยู่ไหมครับ
กลับบ้านไปแล้วมั้งคะ
อ๋อ
ไม่อยู่ครับ
กดใหม่นะคะ
ว้าย
ถ้าดูไลฟ์อยู่ร้องไห้แล้ว
หนึ่งศูนย์เก้า
เก้า
หนึ่งศูนย์เก้า
ทำไมมันเฉียดเรียกเราไปขาดสองแค่ตัวเดียวนะ เลขหนึ่งกับเลขเก้าต้องมาหลักงวดเนี้ย
จริยามีชำนาญหรือชำนาญนะครับ
อุ้ย
น้องไม่ค่อยมีดวงไม่ค่อยไม่ค่อยมีดวงด้านนี้เลย
คิว ไฮเบบี้
ดวงกุดมาก
จริงเหมือนหนูเลยบวกหนึ่งอย่างเงี้ยดวงไม่ค่อยมี ดวงเสียตังค์ตลอดเลย
ถ้าเกิดได้ตัวไม่ชอบเราไม่ใช่สีเขียวแล้วคิวได้นะ
ดวงเสียตังค์บางทีก็ยากนะ ไม่ดูด
คิวกำลังกรีดร้อง
ไม่ถูกจริง ลูกชายก็บอกจะเอา
อยาก อยากเสียตังค์นะแต่แบบไม่ดูด
เฉียดไงถนัดเฉียด ไม่ เฉียดอย่างเดียว
ไม่ได้อ่ะ
คิว นี่ฉันจะแกะแล้วนะ อยากได้สีอะไรคะ
ชมพู
ตอนนี้อะไรก็ได้คิว โอกาสทองคิวละ
ตัวอะไรก็ได้ก็จริงแหละเพราะว่า
ชมพู
อุ้ย
สีส้ม
เออสีส้ม
สีชมพู คิวอยากได้สีม่วง
อะไรก็ได้
เราเอาจริงป้า มากะลองก็สองพันละ
อะไรก็ได้
คายเบบี้ตอนนี้ก็สองพัน
คู่ก็ได้
ตอนนี้อยากได้อะไรก็ได้
เที่ยง
หนึ่งสองสาม
สาม
โอ้ย แต่สวย
คุณถาปณีศรีนวล
เอา แฮก number สองหนึ่งเก้าครับสองหนึ่งเก้าอุ้ยพี่คิตตี้
คนที่ส่งในด้อมเยอะกว่าผม
คนที่ส่งในด้อมเยอะกว่า
อ๋อพี่คิตตี้
แกะเลยแกะเลย
ที่ส่งสี่พันกว่าข้อความ
number one
อ่าวันนี้แฟนคลับเขาร่วมประมาณสองถึงสามร้อยคนนะครับ
แกะเลย
จริงแกทุกคนในงานคือ
เปิดมาเป็น
กว่าจะได้นอนกัน นอนกันคนละชั่วโมงสองชั่วโมง
ต้อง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 นะ
กล้องกล้องอยู่เขาเป็นหน้าเลย
ถูก
สีชมพู
เอา
คิวมากดหน่อยนะคิว มากดหน่อย ให้คิวกดให้คิวกด ไป
ยี่สิบแปดค่ะ
คุณวรังคณาคุณกอฟฟี่ครับ
อยู่ไหม
วรังคณาห่วงวัด
อ๋ออยู่
ต้องเปิดดูแล้วล่ะ
แม่เกิดวันพุธใช่ไหมคะ
อืม งานแต่งจริงวันที่สิบเก้าครับ
ไปยืน
วันนี้วันมั่นนะครับ สิบสองมั่นสิบเก้าแต่ง
ไปในทางเดียวกัน
อยากได้สีอะไรคะ
สีเขียว
อยากได้สีชมพู มีชมพูสองตัว อยากได้สีเห็ด
นั่นสิ
สีฟ้า พี่ปูคะมากดอีกหนึ่งทีค่ะ พี่ปูผู้จะได้ลาบูบู secret แต่ว่าให้กามินไป
ห้าสิบสามครับ
ตัวเดียวก็มี
เสียอีกแล้ว
ทุกคนอยาก
ทุกคนอยากเห็น ไม่ได้ลุ้นด้วยก็ยังดี นี่ไง secret ตัวนี้คือ secret
ใช่ค่ะ secret สุด
จริง
limited มาก
สีเทา
ไปหมดเลย
ไอ้นี่นะ
อ้วนเชียวกู
ใครถ่ายมาให้
น้องที่ออฟฟิศถ่ายมา
อ้วนมาก ในกล้องอ้วนมาก
อืดมากเลย
ไม่มา
เลขตัวเดียวอ่ะ
หนึ่งสี่ห้า
แล้วคือมีส่งไปให้มันดูเลยนะมีคนส่งไปให้มันดู
สุธีสิริกรอบครับ
เจ็บ
ว่าพี่ปูมา
ไม่ใช่เบนนี่นะคะ
อู้เหรออ้วนอ้วนขนาด
ที่อยากได้ไหมคะ มีสิ่งที่อยากได้ไหมคะ
แต่งรูปให้หน่อยครับ ขอผอมกว่านี้ได้ไหม
บอกว่ากล้องไม่ต้องแผ่นมา
โอ้ ก็ไม่ต้องแผ่นมาทางนี้ได้ไหม
ข้างหน้ากันเลยนะ
อืม
เห็นแล้วสะเทือนใจ
สะเทือนใจ คนอะไร
อยากแกะเลย
อ้วนขนาดนี้เลยเหรอก็ไม่นะ
ถ้าสีชมพูแลกเป็นสีเขียวได้นะคะ มีคนรอสอบออกกด
จริงเบบิงก็นั่งยิ้มใหญ่เลยนะ
แต่ถ้าสีเขียวก็
แก้มบุ๋มดูตื่นเต้นอ่ะดูลุ้นอ่ะ
สีฟ้าอุ้ยคิวคิวอยากได้เลยกระต่ายมันนี่ มุกมิงว่าไงคะ
เออไปถามมุ้งมิ้งก่อน
อย่าอย่าให้แลกอย่าให้แลก พันห้า สามพันห้า
เออ
เดี๋ยว
มุกมิงบอกสามพันห้า
พี่เลขากดวูนะครับวู
อ่ะ
พี่เลยคะ
ห้าหกเถอะ
ให้มันแม่นหน่อยค่ะ
จริงค่ะแบ่งของฝั่งนี้บ้างค่ะ
คุณวรรณพรหรือ เอ็ม เอ็ม ครับ
โอ้
เอาใกล้ๆเลย
โอเค
เฉียดไหมเฉียด
ดูทำไม
ขนาดเฉียด
เฮ้ยของขวัญแต่ง อุ้ยต้องจะแต่งงานเหมือนกัน
ด้วยนะครับ
ขวัญจิลาคะ ขวัญจิลา มาจับไคเบบี้สิคะ
น่ารัก น่ารัก เพื่อนกัน แต่เขาเป็นคนขยัน
สามครับ
พี่ขวัญเคยเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กอะ
ใช่เหรอ
ใช่ รุ่นแบบ
เค
นานแล้วตั้งที่ช่องสามอะครับ
ที่มีพิธีกรเยอะๆไหม
รายการช่วงเช้า ใช่
แอร์พัทลากุ๊บกิ๊บอะไรชุดเรียกนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่พวกพวกนั้นแต่เป็นแบบรุ่นแรกๆเลย
จำไม่ได้
สามกล่อง สามพิเศษ
หน้าแกเปลี่ยนหลายยุคอยู่
หรอ
ใช่
แต่เขาขยันไงเขาชอบของขยัน
แกขายของแกอะไรอยู่เลย
คุณเนตร คลื่นนะครับธงชัยหรือคุณจุก
เฮ้ย
จะขายทันไหมล่ะเนี่ย
มีขิงด้วยอ่ะ มีขิงด้วยอ่ะ
ขวัญน่ารักอ่ะ
อืม
แกเดี๋ยวก็แก
ขวัญน่ารักมากเลย
โมเดล โมเดลมาค่ะ
กล่องนี้ secret แน่นอน
อะไรเนี่ยมันมาดวงดีขนาดนั้นน่ะ
ทำไมไม่แก่ ทำไมไม่แก่
โมเดล
สีเขียดแน่
คู่นะ
ขอให้มีเป็ด มันไม่ใช่ไงเฉยเลยไง
ร้อยสี่สิบหกครับ
อานิดา
เลย
คุณกนกพรศรีสะอาดครับ
เราพี่เป็นพี่ เมลอนพี่เมลอนเลย
โอ้ยเนาะ
พี่ปูเอาพัดลม
ทำไมพี่ปูไม่แขวนไปล่ะ แขวนคู่กับไคเบบี้ จริง
มันแขวนได้เหรอ
ดีมัน
เอาหรอ แย่จัง อันเนี้ยมี
ใช่แล้วเป็นตุ๊กตามี แฟนแฟนมันถามว่าเอาพัดลมมาหรือเปล่าก็เลย
ทำไมเราไม่มี
สามสิบหก
ไม่ หลักของเธอไม่เห็นได้เลย
โอ้มีแต่เลขสองหลัก
เมื่อไรจะถึงสักกลิน
คุณ สุภลักษณาสุโฟกัสครับ สุภลักษณา มาอีกครับ
มา
อ๋อนู่นไง
พี่เก่งอยู่ไหนอ่ะ
คิวเหรอ
คิวเขาอยากได้ไฟฟ้าหรอ
คิวอยากได้
ก็แสดงว่ามีคนดูไลฟ์แก้มบุ๋มเยอะ มันเห็น
หืม ในนี้สามพัน
ไม่แต่ใน YouTube เขาด้วยไง
ใช่
เพลงอย่างนี้นะคะ
จริง ทำไมดวงเขาดีอย่างนี้ พี่ปูชาร์จแบตไหม
เออ มีที่ชาร์จเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยชาร์จไม่เป็นไร
ขาตั้งกล้วย แปดสิบสาม
สองเก้าหนึ่งได้ไหมครับ
มา
อยู่หน้าเลย
อืม
พี่เก่ง
อุ้ย
มากนะ
ก่อนที่คิดไม่ก่อน
พี่เก่งแววๆก็ต้องคายเบบี้สิคะ
ตายเป็น
พี่เก่งที่เขินเลยเนาะ
เพราะตอนแรกเราเราพูดมันจะไปไกลกว่านี้
แปดสิบเอ็ด
แปดมาเลย เอสยาวก็สินี่
ไม่มา
คุณวรังคณาคุณบีครับ
ใกล้ๆเลย
จ่อเลยอ่ะ
แถว มาแล้วทีอ่ะมันกำลังมาละ
จ่อเลย
เนี่ยมันกำลังมาละ
ดวงดีจังเลย
กำลังมาแล้วแต่แต่มันหมดแล้วพี่
ใช่ไหมตายละ
ตายแล้วดวงดีจังเลย
เศร้า
ข้างหน้ามาแล้วแต่มันหมดแล้ว
สุดท้ายพิเศษ พี่เก่ง
อ้าวยังมีอีกเหรอ
ตัวสุดท้ายค่ะพิเศษสุด
สายลุง
ตัวสุดท้าย รอดูเลยตัวพิเศษสุด
สายลุง ใช่เปล่าใครเป็นที่สายลุงป่ะ
ใช่สายลุงสายลุง
สายลุง สายลุง
ใครจะเป็นผู้โชคดีคนสุดท้าย
หนูน่ะหนูแล้วหนู
หนึ่งสอง เฮ้ยมันสามแปดแล้วปะเนี่ย ยัง แปดมาแรงก็สุด
วันนี้ละมั้ง
คุณอริสลาเรนูนายุธยาครับ คุณอริอริส
อ๋อนู่นไงนู่นไงนู่นไง
สีเรนู
โอ้พี่เอาแต่งตัวมารับรางวัลเลย
โอ้ยแต่งตัวเหมือนคายเบบี้เลย เป๊ะ
น่ารัก
โอเค ครบครบแล้วจริงๆครบแล้ว
คนใน YouTube ก็ดูสี่พันอยู่นะ
เออ
เยอะนะ ก็แต่ว่ามันมันแผ่นไปแผ่นมา
แจ้งนี้เลย
เพราะถ้าเป็นไฟสีแดงก็คือกำลัง on air ปะ
ใจร้ายเกิน
ใช่ไหม ถ้าไฟแดงขึ้นตรงนั้นคือกำลัง on air อยู่กล้องนะ
ส่งเป็น Google Drive ให้โหลด
หรือเปล่า
ให้โหลดได้ใน Doc แต่ว่า กี่โมงนะครับประมาณพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้ใครมีรูปมือถือก็ใช้รูปมือถือ ก็ ผมว่าก็ ตอนนี้ก็ผ่านมา ประมาณเกือบสามชั่วโมงแล้วนะ ก็ อยู่ด้วยกันมาสามชั่วโมงแล้วครับ มีอะไรอยากจะบอก บอกแล้วเหรอ
เออแล้วก็แพนมาทางนี้แล้วอะ
ไม่มีก็
นี่เนี่ยมันถ้ามันเป็นไฟสีแดงปุ๊บอะ
ก็ขอบคุณนะ ตั้งแต่
คือเราสองคนโดน
ที่เปิดที่ลงทะเบียนก็
มัน
ถ้ามันเป็นไฟสีแดง
มันบานมากแม่
นี่นี่นี่เดี๋ยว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 นะ
แล้วเราก็ต้องเลือกครับว่าต้อง
ไม่เกินสามสิบวิ มันจะมาหาเราแป๊บหนึ่ง
รวมกันวันนี้ก็มีสองร้อยห้าสิบคน
เว้ย
มันบานมากแม่บอกเลยบอกเลยนะ
ก็เต็มที่แล้วแบบที่บอกว่าถ้าเยอะกว่านี้จะเข้าโบสถ์
ซา เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแพนมาหาเรานิดนึง
ร้องไห้แป๊บ
ก็ดีใจนะครับที่ทุก
ดูดิ
<laughs>
คนมาแล้วก็ขอบคุณมาก
แบน บานมากแม่
อ้วนมากอ้วนมาก
คือปกติกูอ้วนอยู่
ก็วันนี้ขาดตกบกพร่องยังไงก็
ปกติก็คืออ้วนอยู่แล้วตอนนี้คืออ้วนกว่าเดิมอีก
ก็ มาเลิกงานวันนี้แล้วครับ โอเคโอเคครับ
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
พี่คิวสอนเพื่อนใช่ไหมคะ พี่หอมหนูสิ
หอมเลย
โอเคแล้วนะครับโอเคนะครับ
แม่ช่วยด้วย
วันนี้งานมั่นครับวันที่สิบเก้างานแต่งครับสิบสองงานมั่นสิบเก้างานแต่งครับ
แม่บอกหอมเลย
อะไรนะ หอมเลยหอมเลย เราทำถูกต้องแล้วลูกหอมเลยหอมเลย
เหลือจะเชื่อ
ไม่เป็นไรลูก
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับก็ปิดงานวันนี้แล้ว ขอบคุณนะครับ
ท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนจับของรางวัลเชิญหน้างานได้เลยนะครับ
ไปลงอีกได้ไหมจับอีกได้ไหม